สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel นั่นเอง วันนี้พี่พลอยมาเปิดคลิปนะคะกับพี่ไนท์ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาที่หายไปนานนะไม่ใช่เพราะอะไรนะครับแมวพี่พลอยคลอดลูกครับน้องๆและพี่พลอยก็เป็นหมอตำแยอะครับ คือดูแลแล้ววันนั้นเราไปทำฟันกันเนี่ยรักษารากฟัน
หลายอย่างไปศาลอีก
ใช่แล้วก็ไปหลายอย่างแต่คือไปทำฟันเสร็จแล้วก็กลับมาแมวมันคลอดลูกมาแล้ว2ตัวครับ คือตัวหนึ่งอยู่กลางบ้านของผมอีกตัวหนึ่งมันเพิ่งคลอด มันนอนกกกลับมาคือพีคมากแล้วคลอดมาทั้งหมด5ตัวครับน้องๆเดี๋ยวพี่พลอยจะพาไปดูนะครับเอ้ยพี่ชายเดินออกไปข้างนอกเลยดิ พี่ ของให้หน่อย
อะไรอะตรงไหน
อยู่ข้างหลัง เราลองเล่าให้มันออกไปนะครับ เพราะว่า พี่พลอยนะครับจะมาขี้เรี่ยราดนะครับแกล้งพี่ไนท์นั่นเองเพราะว่าถ้ามันอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเราฟ้องมันตายใจไงว่าแบบพามาดูแมว ให้ดูแมวว่าแบบแมวน่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงพี่พลอยจะแกล้งพี่ไนท์นะครับอยากรู้พี่พลอยขี้ตรงไหนนะครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าเลอะเทอะแน่แน่ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ พี่พลอยอ่ะจะแกล้งขี้ให้มันเยอะๆ ให้มันแบบว่าเหม็นอีเหม็นอี เหม็นเอียว เหม็นอึ เหม็นอะ ขี้เลอะๆเลยครับน้องๆ ไปติดตามเพจด้วยใครยังไม่ไปกดใครยังไม่กดโอ้ ใครยังไม่ไปกด ใครยังไม่ไปกด ถูกแล้วใครยังไม่ไปกดติดตามเพจ PK Channel ตามนี้เลยไปกดติดตามด้วยนะคะ พี่พลอยก็จะพาไปดูบ้านแมวอะครับพี่พลอยสร้างมา100ล้านจักรวาลบาทอะครับน้องๆ
หอยแค่สเลดไง
<laughs> นี่ครับ นอนนอน ปกติพี่พลอยก็จะนอนตรงนี้แล้วก็ให้นมน้องๆนะครับ
ไม่ใช่
มีทั้งหมด5ตัวเอาให้ดูตัวแรกก่อนนะที่คลอดมาตัวแรกตัวนี้ที่อยู่กลางบ้านตัวแรกคือว่าต้องตายแล้วนะน้องยังไม่ลืมตาเลยนะ นี่ เอล เอล อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองจะเป็นหางกุดนี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สองที่คลอดออกมา เอล น่ารักนะ
น่ารัก
ตัวที่สอง ตัวที่สามก็จะเป็นสีส้มหางยาว ตัวนี้เลยตัวที่สาม เสียงไม่มี ตัวที่สามส่วนอันนี้ตัวที่สี่ตัวนี้น่าสวยนะรู้สึกเลยว่าน่า แต่ตัวนี้ตอนเกิดมามันหายใจนะ จริง ได้ทำคลอดกับมือ ตอนนี้น่าสวยนะบี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวโปรดพี่พลอยตัวที่ห้า นอนสีสวยมากๆเลยอ่ะ สีน้องแปลกมากๆ สีโกโก้ต้องให้ชื่อว่าโกโก้ดูดิ ไม่ใช่ลูกอีแอลนะ ลุงแม่แม่ ทัวอะไรนะลุงแม่แม่ แม่แม่เป็นแม่ของทัว แม่แม่เป็นแม่ของทัว นี่แหละครับพี่พลอยวันๆก็จะยุ่งแต่กับแมวกับหมานะครับน้องๆก็คือว่าเดี๋ยวจะมาลงคลิปบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะครับ คือน้อยใจอะครับน้องๆไม่ยอมไปกดติดตามแล้วก็ถ้าเกิดแบบ ไม่ได้แกล้งหรืออะไรเนี่ยน้องๆก็ไม่ได้แกล้งขี้น้องๆก็ไม่ค่อยดูเลย ก็คือพี่พลอยก็ต้องเล่นขี้ตลอดเลยใช่ปะ จะไม่เล่นขี้คือจะไม่รักกันเลยใช่ปะ แม่มันมาแล้วทันแทนทันแทนเฮ้ยอะไรของหมาเนี่ย เดี๋ยวไปจับให้มันกินนมก่อน อันนี้ก็จะเป็นแม่ของน้อนๆนะครับ มันเป็นแมวเขาเรียกอะไรอ่ะแม่มันเป็นแมวไทย หลงมาไม่ใช่หมายถึงไอ้นี่นะแม่ของไอ้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันหลงมาวันนั้นฝนตกแล้วคือว่า แม่มันอะเป็นแมวไทยแต่คือเหมือนพ่อมันอะน่าจะเป็น เปอร์เซีย เพราะว่าขนเขินนะดูถ้าแมวไทยอะ ขนเขาจะไม่ยาวแบบนี้ นี่มันขนแบบกึ่งสั้นกึ่งยาวเข้าใจปะ มึงก็นอนดิมึงนอนดิ วันๆเนี่ยเดินจับอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆนะ ไม่เข้าไปถ่ายใกล้
แอลให้นมลูก โอ้ให้นมลูกใหญ่เลย เลี้ยงลูกเป็นนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวทำอะไร ฮะ
ปวดขี้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนั่นกรงแมว แมวจะบ้าเหรอ เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ยมันขี้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ไอ้แมวทำอะไร
เยี่ยวอ่ะ
เฮ้ย
ที่ขี้อะอยู่ตรงนู้นแต่ที่เยี่ยวอยู่ตรงนี้
มันใช่ไหมเนี่ย สรรหาอะไรเล่นอีกแล้วจะไป
ไม่ได้เล่นก็ปวดขี้แล้วเห็นถ่ายคลิปอยู่ก็ไม่อยากขัดจังหวะ
ในกรงแมว ก็เดินเดินมาเข้าห้องน้ำก็ได้
ทำมานั่ ง100 ล้านจักรวาล
โอ้ ไปเก็บ
ใคร
ขี้ด้วย
No
ไป
No
เก็บขี้เลย
No
โอ้โห
ก็น้องๆเขาขอมาครับ
ให้ขอ
น้องๆเขาขอมาครับ
อะไร
ขอให้พลอยพี่แกล้งพี่ไนท์หน่อย
เลอะเทอะอีกแล้ว แล้วบอกว่าให้ถ่ายแมว
ได้แมวไง
น้องมานั่งขี้กับแมวในกรงแมว
ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ ไปกดติดตามเพจด้วยนะคะน้องๆนี่ดูสิหน้าพี่นายสิ
แล้วบอกถ่ายแมว
ก็ได้แมวไง
ไอ้ขี้ในกรงแมวคือ
เอ้าเป็นไรอะ ปกติคนอื่นเขาก็ทำ
ใครเขาขี้ในกรงแมว ฮะ
PK Channel ไง เรื่องนี้ต้อง PK Channel เท่านั้น
โอ้
ไปเก็บขี้แมวด้วยแล้วนะ
หาเรื่องอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันมากิน
โอ้ เล่นอีกแล้วเนี่ย ลกจริง
ทำอะไรอ่ะ
เก็บขี้ดิ
อ๋อ แล้วเรามาเก็บแล้ว
เก็บขี้หมาเก็บขี้แมวต้องเก็บขี้เมียด้วยต้องเก็บขี้เมียด้วย
เรา
เฮ้ย เหลืองปัดเลย
น้องๆอยากให้พลอยแกล้งอะไรพี่ไนท์อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับรัวๆๆเลยนะครับน้องๆ เอ้ย
เอาขี้ของใครเอาไปดิ มันมาถ่ายอะไรตอนเก็บขี้เนี่ยไม่ต้องถ่ายแล้ว
อ้าว โอเคโอเค
แม่ง
ไหนพูดดิ พูดดิ
อะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ที่ไม่ต้องกดอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมือบ๊ายบาย
บ๊ายบาย